ตัวใหม่ หลังจากที่เรารู้จักเรื่อง symmetric players แล้วไอเดียก็คือเราควรจะแบ่งของให้เท่าๆกัน ถ้ามูลค่าค่าตัวมันเท่ากัน โอเค คราวนี้ null players แปลได้เนาะ null แปลว่าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ไอคนนี้คืออะไรครับ วิญญาณเนาะ เธอมารวมกับฉัน เธอก็เหมือนมาเกาะฉันเปล่าๆเข้าใจว่าไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรให้ฉันเลย เพราะฉะนั้นคุณควรให้เงินเขาเท่าไหร่ครับ ศูนย์ ตามชื่อเลย null player เมื่อไหร่มี null player อยู่ ส่วนใหญ่ null player ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกครั้งเลย ถ้าจะแบ่งให้แฟร์ null player ต้องไม่ได้อะไรสักอย่าง เพราะตัวมันไร้ค่าเข้าใจป่ะเอามาลองเช็คกันครับ ลองเกม majority อย่างเงี้ย คุณก็เดาเลยไอ้พวกเสียงน้อยๆ มักจะเป็น null player การมีมันหรือไม่มีมันไม่ได้ทำให้เกมเปลี่ยนไป เช็คไหม เช็ค เริ่ม ดูที่นี่ วี หนึ่ง ตัวมันเองศูนย์อืม โอเค ถูกไหมครับ หนึ่งกับสี่กับสี่เฉยๆ ต่างกันไหม เห็นปะหนึ่งกับสี่หนึ่งไปเพิ่มมูลค่าให้สี่หรือเปล่า ก็ไม่ เพราะสี่เดิมมันผ่านอยู่แล้ว เข้าใจใช่ปะหนึ่งเริ่มไม่มีมูลค่าสำหรับสี่ถูกไหมลองเช็คหนึ่งกับสามไม่เพิ่มมูลค่าให้สามไหมไม่ เพราะเดิมสามมันไม่ผ่าน ฉันเอาหนึ่งมาจอยทีมกับฉันก็ไม่ผ่านสองไม่ผ่าน เอาหนึ่งมาร่วมก็ยังไม่ผ่าน เนี่ยไอเดียประมาณเนี้ยพอเริ่มสังเกตหนึ่งน่าจะเป็น null player null คือว่างเปล่าไม่มีค่า ไหนไปลองสิสองกับสามเธอเคยรวมมันได้เท่าไหร่ศูนย์โอเค เช็คต่อนะ ไหนลองหนึ่งมารวมสิเป็นไง เฮ้ย ไม่เกิดประโยชน์ เธอไม่ได้ทำให้ฉันผ่านกฎหมายทำอะไรได้ ไม่มีค่าศูนย์โอเคยังลองอีกสองกับสี่ฉันรวมกันมันผ่านอยู่แล้ว ฉันจะเอาหนึ่งมาแปะไหมเห็นปะไม่ได้ต่างจากเดิม ถือว่ามันไม่มีค่าสามสี่เป็นไงครับ มันผ่านอยู่แล้ว ฉันไปเอาหนึ่งมาจอยเป็นไงล่ะ ฉันก็ผ่านเท่าเดิมงั้นไม่มีหนึ่งซะดีกว่า ค่าไม่แตกต่างเคลียร์ยังหนึ่งไม่มีค่า รวมถึงตัวนี้ด้วยนะ คุณต้องเช็คทุกอันเลยนะ อันนี้คืออะไรสองสามสี่สามคนหัวกันมันผ่านแล้ว เอาหนึ่งเข้ามามันก็ผ่านเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรแตกต่างนะสรุปสรุปได้ทั้งหมดหนึ่งนี่แหละ null player หนึ่งเป็น null player null player ความหมายก็คือมันอ่ะไม่ได้เพิ่มมูลค่าให้เขา โอเคปะมันไม่เพิ่มมูลค่าให้เขา เนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนมูลค่าเขาเลยนะนี่ does not change คนหนึ่งมาไม่มาเธอก็ไม่ได้ทำให้เกมฉันดีขึ้น โอเคปะถอดหนึ่งออกไปทุกๆอันค่าก็ยังไม่ได้ลดลง เพราะนั้นหนึ่งไร้ค่า ตอบตุ่มโอเคยังโอเคนะ เป็นคำถามที่ดีครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าหนึ่งนะใช่ มีคนถามว่า เออ แล้วตัวอื่นด้วยไหม ที่เป็น null player ด้วยไหม เพราะถ้าสมมติเกมนี้มีมูลค่าหนึ่ง เพราะนั้นควรจะไม่แบ่งให้หนึ่งถูกปะแต่เขาบอกอาจจะมี null player เป็นคนอื่นอีกก็ได้ เอาไหนคุณคิดว่าใครเป็น null player อีกครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะคนเสียงน้อยๆใช่ปะคนมีสามเสียงคือผู้เล่นเบอร์สอง เป็นไหม เป็น null ไหม เป็นด้วย ก็ต้องไปเช็คด้วยวิธีเดิม เบอร์สองก็เป็น null player นะครับ ตัวมันไม่มีค่า เธอมันไปจอยกับเจ็ดก็ยังไม่ชนะเห็นปะไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรให้เลย ถ้าไปสิบสองสิบสองมันผ่านอยู่แล้วอะโอเคปะการไม่มีมันก็ไม่มีประโยชน์เจ็ดล่ะ เออเจ็ดก็เป็น ข้อนี้นะ จริง ๆ แล้วนะครับ หลังจากการจะทำเราเห็นว่าทั้งหนึ่งและสามและเจ็ดนี่แหละ null player หมด เอ๊ะตัวนี้คุ้นๆนะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ dictator ไม่หรอ นี่เรียกเผด็จการนะ เบอร์สี่เป็นเผด็จการนะครับ ตัวมันเองก็ผ่านอยู่แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นเป็นไงครับ winners take all ใช่ปะผู้ชนะเหมาหมดถูกไหมถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าใคร เบอร์สี่คือตัวเด่นคือเผด็จการมันจะแบ่งให้หนึ่งสองสามไหมล่ะไม่แบ่งครับโอเคยังถ้าตัวมันเองผ่านได้อยู่แล้ว มันไม่มาแบ่งให้เราหรอกมันก็แบ่งในทีมมันเองอะไรอย่างนี้กันเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปเผด็จการสี่มันเล่นเกมเป็นมันจะไม่แบ่งใครสักคน เพราะทุกคนที่เหลือคือ null player สำหรับเขาหมด โอเคยังสรุปถ้าเป็นเผด็จการพวกนี้นะครับ คือ dictator นะครับ นั่นแหละ มันมองทุกคนเป็น null player หมดเลย เพราะการมีไม่มีมันก็อาจจะไม่มีค่าอะไรเลยเดี๋ยวนะครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่ไงอ่ะ define null player คือตามนิยาม formally คือนิยามมีปีนึงผมให้ให้เราเขียนนิยามออกมานะผมต้องเขียนว่าอะไร ทุกทุก set S ที่ไม่มี I ตัดตัวที่เราสนใจออกไปก่อนไปยืนรอก่อนใช่ไหมเป็นไงครับ การมีกับไม่มีมันค่าไม่เปลี่ยนเขียนป่ะจบเออโดยเฉพาะด้วยนะ S set ว่างความหมายคืออะไร ตัวมันเองต้องไม่มีค่าด้วยนะ เข้าใจใช่ป่ะ ตัวมันเองต้องไร้ค่ามาแต่แรกนะควรจะเช็คจากเล็กไปใหญ่ก็ได้อ่าไหนมาลองสั้นมาก อันนี้ คนไหนเป็น null player บ้างครับ ในตัวอย่างที่หนึ่ง exercise one.
จากการกระทำคุณมองเละๆๆที่มันต้องนั่งไล่ list ให้หมดนะ ตอบได้เลยครับหนึ่งและสี่เป็น null สองกับสามเป็น symmetric ครับ เนี่ยถ้าคุณเดาได้เฮ้ยเห็นไหมที่ไหนมีสองฉันเอาสามไปเสียบชุบชุบค่าเท่าเดิมนี่ไงอย่างนี้สองกับสามไปจอยกับสี่ค่าไม่เปลี่ยน ถูกปะอะไรอีกสองกับสามไปจอยกับหนึ่งค่าไม่เปลี่ยน ถูกไหมสองกับสามไปจอยเซตของอะไรครับ มีอะไรอีกไหมต้องมีเซตที่มีสองกับสามอยู่เนาะอันไหนอีกหนึ่งสามสี่กับใครอีกไหมโอ้ไม่ มันต้องแทนที่กันใช่ป่ะนี่ ตัวนี้ไม่เปลี่ยนถูกป่ะเปลี่ยนเฉพาะสองกับสามค่าไม่เปลี่ยน โอเค อันนี้ต้องไปแทนกับอันล่างถูกป่ะเดี๋ยวหรือป่ะอันนี้แทนใครเข้าไป อันนี้หนึ่งกับสี่ไม่เกี่ยวสองกับสามหมดยังหมดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคนเลยเช็คว่าสองกับสาม symmetric เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเขาได้เงินสิบเขาควรแบ่งไง เริ่มเดาหนึ่งเอาไปศูนย์เพราะเป็น null สองกับสามเธอมันฐานะเท่าเทียมเอาไปคนละห้าโอเค คนที่สี่สุดท้ายเธอไร้ค่าศูนย์จบเห็นยังเกมเริ่มมองดีขึ้นแฟร์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคอ่าเขาบอกว่าอันนี้เปลี่ยนไหมไหมถ้าให้มูลค่าสูงสุดเป็นยี่สิบถ้าให้มูลค่าสูงสุดเป็นยี่สิบและของอื่นๆไม่เปลี่ยนอ่าฮะคำตอบเปลี่ยนไหมไหมครับ null player เปลี่ยนไหมไหมก็ไม่แตกต่างใช่ป่ะเพราะคำว่า null player คือเอ่อโอ้เอาคิดก่อนใช่เหรอ เข้าใจคำถามเนาะคำถามคือทุกอันที่เหลือเหมือนเดิมหมด ผมเปลี่ยนเฉพาะตัวเบิ้มตัวใหญ่สุด เปลี่ยนเป็นยี่สิบคำถามคือ null player ยังเป็นหนึ่งและสี่ใช่หรือไม่คำตอบคือ ใช่หรือไม่ครับ ไม่ใช่ เพราะอะไร null player คือการที่มีมันไม่มีมันค่าไม่ต่าง แต่ถ้าผมดันไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นยี่สิบคุณสังเกตตัวนี้สองสามสี่เธอมันได้เท่าไหร่สิบแต่ถ้าฉันได้หนึ่งจอยเข้ามามูลค่าฉันสูงขึ้นหนึ่งมีประโยชน์ไหม มี เห็นยังถ้าอย่างเงี้ยเนาะถ้าตัวสูงสุดเปลี่ยนเป็นยี่สิบเพราะฉะนั้นหนึ่งจะไม่ใช่ null player อีกต่อไป เห็นยังนะนะ รวมถึงอะไรด้วยสี่ด้วยนะ เพราะอะไรครับ เพราะตอนแรกไม่มีสี่ฉันได้สิบเห็นไหมป่ะไม่มีสี่ฉันได้สิบแต่ถ้าฉันได้สี่มาฉันกลายเป็นยี่สิบแสดงสี่ก็ดูมีประโยชน์สำหรับฉันอยู่ดี โอเค แต่ถ้าคุณมองให้ดีอีกต่อก็จะเห็นว่าหนึ่งกับสี่เป็นอะไรกันนะ คราวนี้ symmetric กันไอ้ของที่มันเป็นศูนย์มันศูนย์เท่ากันอยู่แล้วถูกปะแต่พอให้มูลค่านี้เพิ่มแล้วหนึ่งกับสี่ไม่ null แต่ถ้ามองดีหนึ่งกับสี่ยังเป็น symmetric กันอยู่ แต่ในฐานะที่มันไม่เท่ากับสองสามเข้าใจไหมมันสมมาตรกันเองนะ แต่มันไม่ได้สมมาตรกับอีกกลุ่มสองสามเข้าใจปะเหตุผลเพราะอะไรสองสามชั้นจอยกันได้สิบเลย แต่หนึ่งกับสี่ไปจอยกันมูลค่ามันยังศูนย์อยู่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนโจทย์เป็นยี่สิบตรงนี้เข้ามานิดนึงปั๊บเราจะเรียกว่าสองกับสาม symmetric กันหนึ่งกับสี่ symmetric กันแต่หนึ่งกับสองไม่ซิมกันคือหมายมันแยกกลุ่มมันอยู่อะไรบ้างโลกนี้มีหนึ่งสองสามสี่สองกับสามมันซิมกันก็คือ symmetric กันคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันหนึ่งกับสี่ก่อนหน้านี้เป็น null ใช่ป่ะพอเราเพิ่มมูลค่ามันก็กลายเป็นอะไร symmetric กันแต่มันคนละกลุ่ม เพราะนั้นแบ่งเงินไม่ได้เท่ากัน โอเคนะไม่ใช่บอกให้งั้นซิมมาหมดงั้นจับหารห้าหารสี่คนละห้าก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยถ้าเป็นยี่สิบอะเข้าใจปะเดี๋ยวเราต้องไปคำนวณเริ่มซับซ้อนขึ้นอีกโอเคเนาะโอเคนะครับ อันนี้ผ่านนะ สรุปรู้จัก null player แล้วเนาะคราวนี้โจทย์ก็จะถามประมาณเนี้ยเธอมี null กี่คน เธอมีซิมกี่คนเชิญ ข้อสองครับ ใครคือ null บ้าง null คือฉันมีมีชั้นไม่มีชั้น เธอก็ไม่เปลี่ยน symmetric คือ replace ได้ฉันกับเพื่อนเป็นตัวแทนกันได้เอาลองดูครับ ถ้าใครเริ่มต้นมองดีๆ จะเห็นเลยว่าสามสี่ไม่ใช่ null player เพราะอะไร เพราะตัวมันมีมูลค่าในตัว ถูกปะเป็นตัวแทนของอะไร ถ้ามันมีเซตว่างคือไม่มีใครเลยมันจะศูนย์แน่ๆ แต่พอฉันเอาสามเข้ามาจอยปุ๊บมูลค่าขึ้นหนึ่งแสดงว่ามีการเปลี่ยนมูลค่าเมื่อสามเดินมา เพราะนั้นสามกับสี่จากข้อความนี้อันเดียวต้องตอบได้เลยว่ามันไม่ใช่ null player โอเค โอเคนะ อ่ะ โอเคผมพูดแค่นั้นแหละหนึ่งกับสองอ่ะดูแล้วมันเป็นศูนย์จะใช่ไหม ใช่ปะหนึ่งกับสองใช่ไหมมันมีฐานะเท่าเทียมอะไรปะใช่ ใช่ไหม คุณต้องเช็คอะไรบ้างอ่ะ สมมติเช็คแค่หนึ่งเลย เพราะถ้า null player นี่เช็คคนเดียวเนาะไม่ได้ไปเทียบกับใครใช่ป่ะ เพราะถ้าผมตัดหนึ่งออกเอามารอไว้เสียบก็จะมีตั้งแต่เซตว่างสองสามสี่แล้วก็ต้องไปเช็คอะไรสองสามเพิ่มเขาไหมสองสี่เพิ่มเขาไหมและสุดท้ายสองสามสี่ทำให้อะไรเปลี่ยนไหมถูกไหมครับ ก็คือทุกๆ subset ของไอตัวที่เหลือ ถ้าผมมีอยู่สี่ตัวตัดไปหนึ่งเหลือสามสองกำลังสามได้แปดคุณต้องเช็คทั้งหมดแปดกรณีถูกไหมเนี่ยขาดใครไปเนี่ยอ๋อขาดสามสี่ เห็นปะคุณจะ list ออกมาได้เลยด้วยการคำนวณเนาะอ่าเริ่มครับ เซตว่างเฉยๆเป็นศูนย์ เอาหนึ่งเข้าไปจอยปั๊บเป็นไงศูนย์เหมือนเดิมเช็ค สองเฉยๆได้ศูนย์หนึ่งกับสองชอจอยแล้วยังศูนย์ถูกต้อง สามเฉยๆหนึ่ง เอาหนึ่งกับสามจอยกันได้หนึ่งไม่เปลี่ยนเขาใช่ สี่อะ สี่เดิมมีหนึ่งหนึ่งกับสี่จอยก็ยังหนึ่งเหมือนเดิมใช่ สองสามเป็นไงตอนแรกเป็นหนึ่งได้หนึ่งสองสามก็ยังหนึ่งถูก สองสี่อะ หนึ่งหนึ่งสองสี่หนึ่งสามสี่ สองหนึ่งสามสี่ สองและ สองสามสี่ สองเอาหนึ่งมาจอยไม่เปลี่ยนสรุปแน่นอนครับหนึ่งคือ null สองด้วยป่ะ เออโอเคโอเค sim สามและสี่เป็น sim กัน ไหม ใช่ครับ เพราะนั้นถ้ามูลค่าทั้งหมดคือสองถ้าเกมนี้เราก็จะแบ่งกันไปคนละครึ่งถูกป่ะ ก็คือหนึ่งหนึ่งนั่นแหละ ก็ดูน่าจะเป็นอย่างนั้นคุณเห็นไหม สามมาคนเดียวคือหนึ่งสามเจอสี่เมื่อไหร่มันได้สอง และทุกครั้งที่มีสามสี่อยู่สองหมด เห็นไหมทุกอย่างก็เริ่มแฟร์ขึ้นดีขึ้นไอเดียแบบนี้เนาะโอเค